พาแม่เปล่งเข้ามาเร็วเร็วเร็ว
อืม
แม่
ฮะ
พ่อประทีปไปมาคุยกันในห้องหนังสือกันดีกว่า
มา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 ดีแล้วปิดหน้าต่างซะหน่อยดีไหม ฮะทนอบอ้าวเอาดีกว่าให้คนสอดรู้สอดเห็นมันมาซุ่มฟังแล้วก็เอาไปนินทาเลอะเทอะ
จ้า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 แม่เอา
อืมอืม
เดี๋ยวฉันปิดหน้าต่างเองนะแม่นะ
อ่ะได้ได้ได้
แม่กับแม่มนทาน่ะดูแม่เปล่งหน่อยนะ
ฉันช่วยปิดจ้ะพี่ขุนฉันช่วยปิด
ไป
จ้ะ
อืม
สาโรจน์
เอาละเรียบร้อยละ
อืม
คืองี้นะแม่เปล่งอ๋อเดี๋ยว ให้พ่อประทีปเนี่ยฝ่ายการศึกษาประจำมณฑลของเราเนี่ยเริ่มก่อนดีกว่า
อ๋อครับครับ
อ่ะเดี๋ยวฉันฝ่ายปกครองเนี่ยค่อยเสริมที่หลังก็แล้วกัน
เออ คืองี้นะจ๊ะพี่เปล่งยาย
อืม
ยุวชนนายทหารเนี่ยก็คือนิสิตมหาวิทยาลัยที่สาโรชเรียน จะไม่ถูกเรียกไปรบ พวกที่ไปก็คือยุวชนนายสิบจากโรงเรียนอาชีวะจ้ะ
เอาพูดกันในหมู่เราๆเนี่ยนะ ก็ต้องว่ายุวชนทหารเนี่ยขุนไม่ขึ้น
อืม
เป็นพวกที่เรียนอย่างเดียว ส่งไปก็ตายเปล่า แต่พวกอาชีวะนี่เลยเป็นนักรบตั้งแต่แบบเบาะเลยจ้ะแม่
อืม
เปล่ง
ไอ้อย่างนี้เนี่ยต้องเรียกว่าอาชีวะกู้ชาติ
ที่พ่อประทีปพูดจริงหรือพี่ขุนแล้วถ้าพ่อสาโรจน์ไปเองล่ะ
อืมกองทัพไม่เรียก ขืนไปก็ติดคุกสิจ๊ะอา